นมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
อาเจริญพรโยมออย
ค่ะ วันนี้ก็มีอีกสองคำนะเจ้าค่ะ เอ่อ ญาณสัมปยุต ญาณวิปยุต
วิปยุตนะเจริญพร
เจ้าค่ะ
คำนี้ก็จะปรากฏอยู่เยอะในคัมภีร์อภิธรรมนะโยมออยน่าจะตัดน่าจะตรวจชำระอภิธรรมใช่ไหมมีศัพท์อภิธรรมมาทั้งนั้นเลย
เจ้าค่ะ <laughs>
นะฮะ ญาณสัมปยุตอ่าดูคำว่าญาณะญาณะนี่แปลว่าญาณหรือแปลว่าปัญญานั่นเอง นะฮะสัมปยุตตะหรือสัมปยุตนะถ้าบาลีเรียกว่าสัมปยุตตะก็แปลว่าการประกอบ การประกอบพร้อม รวมสองคำก็แปลว่าญาณสัมปยุตคือสิ่งที่ประกอบด้วยปัญญานั่นเอง นะเวลาเราทำอะไรก็ตามที่เราเราก็ประกอบด้วยปัญญามีปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา
ค่ะ
นะในกิจกรรมเหล่านั้นเหล่านั้นเราก็เรียกว่ากิจกรรมที่ประกอบด้วยญาณสัมปยุต นะ
ค่ะ
ที่เรามาตีกรอบให้แคบหน่อยเมื่อกี้บอกว่ากิจกรรมที่ประกอบด้วยญาณสัมปยุตมันมีเยอะเนาะ แต่ว่าในหลักการท่านก็มีบอกว่ากิจกรรมที่ ประกอบด้วยญาณสัมปยุตเจริญด้วยปัญญาจะมีอยู่สองอย่างลักษณะก็คือเป็นปัญญาที่เรียกว่า กรรมสกตาปัญญา หนึ่งก็คือปัญญาที่เชื่อในเรื่องของกรรมและผลของกรรมนั่นเอง นี่เป็นปัญญาที่เป็นหลักๆในในปัญญาทางพุทธศาสนาเลยนะ
ค่ะ
ปัญญาที่เรามีความรู้ทางโลกอย่างนี้ไม่เรียกว่าเป็นผู้มีปัญญานะ เรียกว่าเป็นผู้มีวิชามีวิชามีความรู้
เจ้า
แต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีว่าเรียกว่าปัญญานะ ปัญญาพุทธศาสนาแปลว่ารู้ทั่ว มาจากปะบทหน้าแล้วก็ญาที่แปลว่ารู้นั่นเอง รู้ทั่วรู้สิ่งที่ดีสิ่งที่มีประโยชน์สิ่งที่ไม่มีประโยชน์ รู้ในสิ่งที่ควรรู้ นะแล้วก็ละในสิ่งที่ควรจะละอย่างเงี้ยเรียกว่า ปัญญาในทางพุทธศาสนา นะทีนี้พอมาตีกรอบเข้ามาในเรื่องของกรรมสกตาปัญญาก็คือปัญญาที่เชื่อในเรื่องของกรรมดี กรรมไม่ดีนะเชื่อในเรื่องของผลกรรมนั่นเองทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว นะครับ
เจ้าค่ะ
ไม่ได้เป็นปัญญาที่ เรียกว่าอะไรนะที่ทุกวันนี้รอให้สิ่งอื่นมากระทบ รอให้ผลอื่นมากระทำเป็นต้น เหมือนอาศัยชีวิตอาศัยปัจจัยภายนอกเช่นดูดวงอย่างนี้ อ่าอย่างเงี้ยไม่เรียกว่าไม่เรียกว่ามีกรรมสกตาปัญญานะเชื่อดวง นะฮะเพราะว่า มอยว่าโยมเคยดูดวงไหม
เคยบ้างเจ้าค่ะ
เคยบ้างนะก็ไม่ก็ไม่ไม่ใช่บอกว่าไม่ผิดเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ บางทีเราก็พิสูจน์ไม่ได้นะเพราะนั้นอันนี้แหละเวลาที่เรามีปัญญาเราอาศัยปัจจัยภายนอกมา
เจ้าค่ะ
และให้ปัจจัยภายนอกมากำหนดการกระทำของเราอย่างเงี้ยเรียกว่า ไม่ได้เป็นปัญญากรรมสกตาปัญญา นะต้องเชื่อในกรรมและผลของกรรมเป็นหลัก ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแล้วก็มุ่งหน้าทำความดีไป
เจ้าค่ะเมื่อ
มีหลายคนมาให้อาตมาเคยดูดวงนะ
เจ้าค่ะ
อาตมาก็บอกว่า อาตมาบอกว่าดูดูไม่เป็นหรอกแต่ถ้าโยมอยากสะเดาะเคราะห์นะ สิ่งที่โยมจะต้องทำก็คือ ไปให้ทานรักษาศีลแล้วก็เจริญภาวนา ถ้าโยมคิดว่า
เจ้า
กรรมที่โยมจะเผชิญเนี่ยมันเป็นกรรมที่ลำบากเนาะ เราก็เอากรรมดีที่สุดในทางพุทธศาสนาเข้าไปแก้ไขก็คือการเจริญภาวนานั่นเอง
เจ้าค่ะ
นะเพราะนั้นอานิสงส์การเจริญภาวนาคือได้บุญกุศลสูงสุด
เจ้าค่ะ
เป็นพร